สายครอบครัวไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยกับเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด HEV Premium คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสี่ และเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ติดตั้งก็เป็นไฟคู่หน้าแบบ Full แอล อี ดี ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัว และด้านในของคันนี้นะบอกเลยโคตรสวยพี่ได้มาเป็นสีแดงตัดสีดำนะผมได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กเจ็ดใบนะและคันนี้หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้มาเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับผมปุ่ม Push Start มีมาให้พร้อมนะสนใจคันนี้ไปดูคลิปเต็มๆกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองนะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด เอ น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันกับเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด HEV Premium คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสี่ และเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร เปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมพี่ๆซื้อไปนะ สามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์บริการใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย ติดตั้งก็เป็นไฟคู่หน้าแบบ Full แอล อี ดี มาเรียบร้อยเลยผมโคมไฟเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับคันนี้ได้กระจก part เดิมมาทั้งคันเลยน้องเช็คมาให้หมดแล้วกระจกข้างของเขาได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวคิ้วกันสาดมีมาให้พร้อมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสี่นะแล้วไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะผมรัดมากับยางปี ยี่สิบสาม ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยเลยเบ้าโช้คของเขาไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะน้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคันนี้ได้กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้ามาพร้อมเรียบร้อยเลยนะบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ได้มาเป็นรถปี ยี่สิบสี่นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีแดงผสมสีดำนะบอกเลยโคตรสวยพี่ได้มาเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดใบนะพวงมาลัยของเขาสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะและคันนี้ได้หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธมาเรียบร้อยเลยนะคันนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะผมเป็นเกียร์ออโต้นะหัวน็อตเสา เอ ของเขานะผมไม่มีการแขบเยื่อแน่นอนน้องก็การันตีการรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับพี่ๆซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสี่ นะและเลขไมล์แค่ หนึ่งห หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะผม หัวน็อตเสาบีไม่มีการแขบเยียแน่นอนแผ่นพงแผ่นเพจนะ อยู่ครบนะครับผมไม่มีละอองทรงละอองสีติดนะ คันนี้น้องบอกเลยโคตรใหม่พี่ได้เป็นรถปี ยี่สิบสี่ แล้วไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมขอคนซื้อเงินเดือน สามหมื่น ออกรถเลยจบเลยนะ คันนี้ได้เป็นแผงประตูเดิมๆนะครับผมกระจกพาร์ทเดิมทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้ว และด้านในของเขานะผมบอกเลยว่าโคตรกว้างพี่สามารถนั่งกัน สามสี่ คนแบบสบายๆแน่นอนนะครับ มีที่รองแขนมาให้ด้วยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ เป็น Corolla Cross หนึ่งจุดแปด HEV Premium นะสำหรับเจ้าคันนี้หัวน็อตเสาบีของเขาไม่มีการแขบเยียแน่นอน น้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะมือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็ได้กระจกพาร์ทเดิมมาทั้งคัน และแผงประตูของเขานะไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นเลยนะครับผมคันนี้ได้เป็นรถปี ยี่สิบสี่ แล้วบอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวนะรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อได้รัดมากระยางปี ยี่สิบสาม นะครับผมและโครงสร้างของเขานะไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นเลยนะและยังมีบริการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะน้องบอกเลยว่าการันตีนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาทั้งหมด สี่ จุดนะกล้องถอยมีมาพร้อมและคันนี้ได้ไฟเดิมๆทั้งคันแน่นอนครับผมคันนี้ได้มาเป็นไฮบริดนะเป็นน้ำมันบวกไฟฟ้านะผมบอกเลยว่าอัตราการกินน้ำมันของเขาอยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรได้เลยบอกเลยว่าโคตรประหยัดพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะและฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะเรามาเริ่มกันจากที่รางน้ำก่อนนะผมนี่รางน้ำนะผมเม็ดองเม็ดอาเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะไม่มีการแขบเยียนแน่นอนหัวน็อตทุกจุดนะน้องกล้าการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับพี่ๆซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าไปตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยคันนี้เป็น Corolla Cross หนึ่งจุดแปด HEV Premium นะ คันนี้ได้มาเป็นรถปี ยี่สิบสี่ นะครับผมและเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร บอกเลยเลขไมล์โคตรน้อยพี่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ ขอคนซื้อเงินเดือน สามหมื่น ออกเลยจบนะครับผมไม่ต้องเงินค้ำเงินกู้ร่วมพี่ๆอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะน้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและมีบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านนะสนใจนะผมสามารถเข้ามาหาน้องหรือว่าทักหาน้องได้นะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่และด้านหลังเขาโคตรกว้างนะครับผมและที่สำคัญนะคันนี้ได้เป็นได้เป็นแบบพับไฟฟ้าเรียบร้อยเลยผมบอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนนะมีกล้องถอยมาพร้อมและคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาทั้งหมด สี่ จุดนะอัตรากินน้ำมันของเขาประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรได้เลยนะผมน้องบอกเลยว่าโคตรประหยัดพี่คันนี้เป็นเบนซินบวกไฟฟ้านะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่า โคตรสวยพี่ล้อแม็กของเขาเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะรัดมากยางปี ยี่สิบสามได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลยและคันนี้นะบอกเลยด้านในโคตรสวยพี่ได้มาเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับผม แผงประตูของเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ เรามาเริ่มมาจากนี่หัวน็อตเสา บี ฝั่งคนขับบ้างนะผม แทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีการขับเยื่อแน่นอน และด้านหลังมีแอร์ทั้งหมด สอง จุดนะ มีที่ชาร์จมาให้อีก สอง จุดนะ กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้นะครับผมนี่นะเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะให้มันเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะผมบอกเลยว่าแสบตาแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะ ตัวรถของเขาเป็นสีดำนะ ส่วนเบาะของเขาด้านในคุมโทนเป็นสีแดงนะครับผมฝ้าเพดานของเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นแน่นอนครับผมไม่มีการจงการเจิมแน่นอนครับสำหรับเจ้าคันนี้นะและคันนี้ได้กระจกพับเดิมน้องติดฟิล์มมารอบคันให้หมดแล้วนะผมกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะ ส่วนแผงประตูฝั่งคนขับนะผมบอกเลยว่าไม่มีริ้วไม่มีรอยแน่นอนครับสำหรับฝั่งนี้นะ และคันนี้ได้รถปี ยี่สิบสี่ ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะผมบอกเลยเลขไมล์โคตรน้อยพี่หัวน็อตเสา A ฝั่งคนขับนะผมไม่มีการขับไปเยี่ยแน่นอนน้องก็การันตีการรับประกันโครงสร้างนะ พี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับหัวน็อตเสา บี ของเขาก็ไม่มีการขับไปเยี่ยแน่นอนนะนี่หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะคันนี้ได้มาเป็นบอดี้สีดำนะผมส่วนด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีแดงนะได้มาเป็นเบาะหนังสีแดงผมและฝั่งคนขับเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยเลยนะบอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้พี่การราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคันนี้ได้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะมีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะและได้แอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดใบนะสำหรับเจ้าคันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยเลยบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับผมซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนกับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะสนใจคันนี้ขอคนซื้อเงินเดือน สามหมื่น สามารถออกรถได้จบเลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมแล้วคันนี้ได้หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีไฟพาหมากมาให้เรียบร้อยเลย และคันนี้ได้แอร์เป็นระบบสองฝั่งนะผมสามารถปรับได้สองฝั่งนะได้กุญแจแบบ keyless มาเรียบร้อยเลยนะคันนี้ได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะมีที่วางแก้วน้ำมาทั้งหมดสองจุดให้เรียบร้อยเลยบอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนกับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน สามหมื่น ออกเรียนจบไปเลยครับผมไม่ต้องเป็นคนค้ำเงินร่วมและคันนี้นะข้างหน้าของเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะบอกเลยว่าโคตรสวยพี่กระจกมองหลังมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็นี่นะม่านบังแดดนะมีกระจกมาให้เรียบร้อยเลยนะเดิมๆจากโรงงานนะผมไฟส่องแผนที่ใช้งานได้ปกตินะพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด HEV Premium นะคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสี่ และเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะเปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน สามหมื่น ออกรถให้จบเลยนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นคนค้ำเงินร่วมอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะน้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านหรือว่าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกมานะสามารถโทรหาน้องได้เลยเดี๋ยวน้องส่งไฟแนนซ์ไปให้นะครับผมคันนี้นะบอกว่าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งมาเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะรัดมากับยางปี ยี่สิบสาม เรียบร้อยเลยบอกเลยว่าโคตรสวยพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบ Full แอล อี ดี มาเรียบร้อยเลย มีไฟ Daytime มาให้นะสำหรับเจ้าคันนี้ และมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาทั้งหมด สอง จุดเรียบร้อยเลยผมมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะ บอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผม คันนี้ได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด เลยนะพี่ อัตรากินน้ำมันของเขานะบอกเลยว่าโคตรประหยัดพี่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะ คันนี้เป็นรถไฮบริดนะครับผมเป็นน้ำมันผสม อ่าไฟฟ้านะ เรามาดูต่อกันที่ฝากระโปรงข้างหน้าบ้างนะผมบอกเลยว่าหัวน็อตของเขาไม่มีการแขบไปแน่นอน เป็นองค์เป็นอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะผมแล้วก็รูระบายอากาศกลมๆเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะบอกเลยราคานี้ครับผมนานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนะคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวนะและประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่แน่นอนครับพี่ๆซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนครับผมคันนี้มีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยเลยนะแล้วหัวน็อตทั้งสองข้างของเขาไม่มีการแขบไปแน่นอนกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับและก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะครับหากบดอ่าแบตเตอรี่มีการเสื่อมสภาพนะน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย หรือว่ามีรับประกันแบตเตอรี่ให้ สาม เดือนนะผมส่วนตัวรถเรามีรับประกันให้ หนึ่ง เดือนนะภายใน หนึ่ง เดือนรถมีปัญหาอะไรเราดูแลให้หมดนะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะผม กับเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด HEV Premium คันนี้นะเปิดราคาที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะ ขอคนซื้อเงินเดือน สามหมื่น สามารถออกรถเรียนจบเลย วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ